เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กระผม นายวชิรวิมล นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4.3 จากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก บทอ่านรอบคัดเลือก สามัคคีเพศคำฉันท์ พวกราชมันโดย พัลโบยมิใช่เบา สุดหัตถแห่งเขา คณหวดสิพึงกลัว บงเนื้อก่อนเนื้อเต้น พิสเส้นสรีรัว ทั่วร่างและทั้งตัว ก็ระริก ระริวไหว แลหลัง ละลามโลหิตาโอเลอะลังไป เพ่งผาดอนาจใจ รักกะรอยเพราะรอยไว้ เนื่องนับอเนกแนวระยะแถว ตลอดลายเขียนครบ สยบกาย ศิรพับ พักกับคา